สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้มาพบกับครูปักวิชาพละศึกษาเรียนสบายๆสไตล์ครูปักนะครับ วันนี้นะครับตามสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้นักเรียนอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก่อนเรียนแบบฝึกกันครูมีกิจกรรมนันทนาการให้เราทำตามฝึกกันที่บ้านได้นะครับเริ่มจากนักเรียนชูมือขึ้นมา5 นิ้วนะครับปฏิบัติตามครูนะพูดตามครูว่าโป้งชี้กลางนางก้อย ก้อยนางกลางชี้โป้งชี้กลาง นางก้อยก้อยนางกลางนางนางก้อยก้อยนางกลางนางนะครับเมื่อนักเรียนทำช้าๆคล่องแล้วเดี๋ยวเรามาเพิ่มความเร็วกันทำตามครูได้เลย โป้งชี้กลางนางก้อยก้อยนางกลางชี้โป้งชี้กลางนางก้อยก้อยนางกลางนางนางก้อยก้อยนางกลางนาง ตอนนี้ เร็วขึ้นอีกนะครับหรือนักเรียนชวนพ่อแม่มาแข่งกันดูซิว่าทำถูกหรือเปล่านะครับโป้งชี้กลางนางก้อยก้อยนางกลางชี้โป้งชี้กลางนางก้อยก้อยนางกลางนางนางก้อยก้อยนางกลางนางเห็นไหมครับนักเรียนลองฝึกกันที่บ้านนะครับเป็นกิจกรรมนันทนาการก่อนเรียนพละวันนี้นะครับครูจะมาฝึกทักษะการเคลื่อนไหวนะครับ ท่าที่1คืออะไร ท่าที่2คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราลองมาปฏิบัติตามครูกันนะครับผม ท่าที่1นะครับวันนี้เราจะเดินเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและเดินถอยหลังเห็นไหมครับแต่ครูจะหาความสนุกให้เราเพลิดเพลินมากขึ้นก็คือเหมือนเดิมนะครับเอาสมุดไว้บนศีรษะนะครับและนักเรียนกอดอกนะครับแล้วก็เดินมาข้างหน้าและก็เดินถอยหลังเป็นเส้นตรงนะครับเดี๋ยวเรามาปฏิบัติพร้อมกัน ท่าที่2นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบซิกแซกนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเรากันนะครับ นี่เลยนักเรียนใช้ประมาณสัก5หลักพอนะครับความยาวประมาณ5เมตรนะครับแล้วเราจะมา ปฏิบัติอย่างไรเดี๋ยวมาปฏิบัติตามครูครับผม ทั้งสองแบบฝึกนะครับที่ครูให้นักเรียนปฏิบัติกันอยู่ที่บ้านนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายๆนะครับอย่างหลักนักเรียนไม่มีก็เอาขวดน้ำมาวางได้นะครับ แล้วหาที่โล่งๆทำนะครับแล้วก็ระวังกันด้วยเผื่อหกล้มหรือหงายท้องนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ควรอยู่แต่บ้านนะครับอย่าออกไปไหนออกเท่าที่จำเป็นนะครับ อย่าลืมล่ะ แมสทุกครั้งนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับ นะครับเจลแอลกอฮอล์นะครับเข้าบ้านก็ล้างมือทุกครั้งนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่วันที่โควิด -19 ได้ซาลงนะครับวันนี้ครูปั๊กขอลาไปก่อน สวัสดีครับ